วิธีใช้งาน เครื่องเชื่อมมิกเจสิค รุ่น MIG หนึ่งสองห้า ปลดล็อกตัวล็อกฝาด้านบนที่ด้านข้างตัวเครื่องทั้งสองด้าน แล้วยกฝาครอบด้านบนขึ้น หมุนคลายก้านล็อกลูกกลิ้งแล้วดันออก จากนั้นดันลูกกลิ้งตัวบนขึ้น นำฝาครอบลูกกลิ้งออก นำลูกกลิ้งออก สำหรับลูกกลิ้งจะมีร่องสำหรับป้อนลวดเชื่อมขนาด ศูนย์จุดแปด และ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร ให้ใส่ด้านที่มีขนาดเท่าลวดเชื่อมไว้ด้านบน เมื่อใส่เสร็จนำตัวล็อกแกนออก นำแผ่นประคองม้วนลวดเชื่อมออก ใส่ลวดเชื่อม โดยกดเส้นลวดที่บริเวณด้านล่างม้วนลวดเชื่อมไว้ ปลดปลายลวดออกจากขอบม้วนลวดเชื่อมแล้วหักปลายที่งอออก ใส่ม้วนลวดเชื่อมเข้ากับแกน ใส่แผ่นประคองม้วนลวดเชื่อม ใส่ตัวล็อกแกนแล้วหมุนล็อกม้วนลวดเชื่อมไว้ นำปลายลวดสอดเข้าท่อนำทาง หรือท่อควบคุมทิศทาง สอดผ่านให้ลงร่องลูกกลิ้ง แล้วกดลูกกลิ้งด้านบนลง ดันก้านล็อกลูกกลิ้งเข้า แล้วหมุนก้านล็อกเข้าให้พอตึงมือ ปิดฝาครอบด้านบน หรือฝาครอบม้วนลวดเชื่อม แล้วล็อกฝาครอบไว้ทั้งสองด้าน ต่อสายไฟหน้าเครื่องเข้ากับขั้วลบ แล้วต่อสายกราวหรือสายดินเข้ากับขั้วบวก โดยสายดินมีขนาด สิบหก ตารางมิลลิเมตร ยาว สอง เมตร สองร้อย แอมป์ เมื่อต่อสายดินเสร็จ เสียบปลั๊ก จากนั้นกดปุ่มเปิดสวิตช์ที่ด้านหลังตัวเครื่อง แล้วกดปุ่มโหมดเพื่อเลือกโหมดการเชื่อม MIG โดยเครื่องเชื่อม MIG เจสิค รุ่น MIG หนึ่งสองห้า สามารถเชื่อมได้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ ติ๊ก และการเชื่อม MIG เมื่อเลือกรูปแบบการเชื่อม MIG เสร็จ กดปุ่มขนาดของลวดเชื่อมให้ตรงกับลวดเชื่อม แล้วบีบสวิตช์ที่หัวเชื่อม บีบไปจนกว่าลวดจะโผล่ออกมาที่ปลายหัวเชื่อม สำหรับสายเชื่อม MIG มีความยาว สองจุดสาม เมตร เมื่อลวดโผล่มาที่ปลายหัวเชื่อมแล้วก็สามารถนำเครื่องเชื่อมไปใช้งานได้เลย โดยหนีบสายกราวหรือสายดินเข้ากับชิ้นงาน แล้วหมุนปุ่มปรับกระแสไฟเชื่อม โดยสำหรับการเชื่อม MIG กระแสไฟเชื่อมแอมป์จะอยู่ที่ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ กระแสไฟเชื่อมโวลต์จะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ โวลต์ แรงดันไฟเข้าหนึ่งเฟส สองร้อยสามสิบ โวลต์ ความถี่ของกระแสไฟฟ้าสลับ มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของกระแสไฟฟ้า ห้าสิบ หรือ หกสิบ ครั้งต่อวินาที กำลังไฟเข้าอยู่ที่ ห้า กิโลโวลต์แอมแปร์ ความสามารถในการทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรงดันไฟขณะไร้ภาระ หกสิบห้า โวลต์ เชื่อมได้ทั้งเหล็กหนาและเหล็กบาง สามารถเชื่อมได้ทั้งแบบใช้แก๊สและไม่ใช้แก๊ส โดยการเชื่อมแบบใช้แก๊ส ให้ต่อสายแก๊ส ซี โอ ทู หรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าที่ด้านหลังตัวเครื่อง จากนั้นก็สามารถเชื่อมแบบใช้แก๊ส ด้วยลวดเชื่อมสำหรับการเชื่อมแก๊สได้เลย โดยลวดเชื่อม MIG ไม่ว่าจะเป็นแบบใช้แก๊สและไม่ใช้แก๊ส สามารถใช้ได้ทั้งขนาด ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า และ หนึ่ง มิลลิเมตร สำหรับการเชื่อมแบบ เอ็ม เอ็ม เอ หรือการเชื่อมทู่ กระแสไฟเชื่อมแอมป์จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ กระแสไฟเชื่อมโวลต์จะอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด ถึง ยี่สิบสี่จุดแปด โวลต์ สายเชื่อมขนาด สิบหก ตารางมิลลิเมตร ยาว สาม เมตร สองร้อย แอมป์ ตัวเครื่องสามารถป้องกันฝุ่นและน้ำได้ในระดับ ไอ พี สองหนึ่ง เอส สามารถทนอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ ห้า กิโลกรัม รับประกันการใช้งาน สอง ปี เครื่องเชื่อมมิกเจสิค รุ่น MIG หนึ่งสองห้า เป็นมากกว่ามืออาชีพ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านฮาร์ดแวร์ รวมถึงช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนกร สวัสดีครับ